สวัสดีทักทายพี่น้องสุขุสุขคนอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องชาวอุบลคนร้อยเอ็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง มาพอกันช่วงนี้ก็มาอยู่ที่ทงไฮ่ทงนาครับพี่น้องผม มื้อนี้มาว่านเขา เอาบรรยากาศทงไฮ่ทงนาพี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับผมหลังจากที่ว่านเขาแล้วมื้อเช้านี้ครับพี่น้องก็เลยให้รถไถเพิ่นมาปั่นให้ ตอนนี้รถไถกำลังปั่นอยู่ครับผม ให้มานั่ง อากาศร้อนมานั่งอยู่ซาเล้งนี่ครับพี่น้องผมนี่อยู่กับเถียงนาน้อย นี่ครับอยู่เถียงนาน้อยนี่ครับผม เบิ่งลุงเพิ่น นั่งเบิ่งรถไถเพิ่นปั่นอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้โอ้แดดร้อนครับแดดร้อนเนี่ยอากาศอบอ้าวครับผม เหมาะกับตอนนี้อาการก็บ่ดีนำครับพี่น้องเอ้ยตอนนี้อาการก็เป็นไข้นะครับผมพอชาวอุบลเป็นไข้ อาการบ่ดีเลยครับผมเมื่อวานนี้ลุกบ่ขึ้นเลยเมื่อคืนเมื่อคืนนี้นอนแต่หัวค่ำ เมื่อวานนี้เบิดมื้อครับพี่น้องบ่ได้ทักทายพี่น้องหลายๆคนครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาที่ทงไฮ่ทงนาครับผมเบิ่งที่ละพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งแดดมื้อนี้แดดคัก อากาศมันอ้าวพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนอบอ้าวนะครับแดดก็บ่ปานใดดอกแต่ว่ามัน อบอ้าวครับผม พอดีให้รถเพิ่นไถนาให้อยู่ให้เพิ่นปั่นนาให้เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องผม นี่ครับกำลังปั่นให้อยู่ เพิ่นมาปั่นแต่รถนะครับพี่น้องเนี่ยเหลืองานสุดท้ายแล้ว มื้อเช้าก็มาหว่านข้าว มื้อเช้ามาหว่านข้าวแล้วหว่านแล้วเพิ่นพอดีหว่านหว่านข้าวรอเพิ่น รถไถเพิ่นก็ไปไถทางอื่นไปปั่นทางอื่นอยู่เพิ่นแล้วเพิ่นมาปั่นให้ พี่ทางนี้ปั่นแล้วเบิดล่ะ ทางนี้ปั่นแล้วเบิดแล้ว แล้วเบิดแล้วทางนี้ พอดีช่วงนี้ก็ฝนทิ้งช่วงนะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศนี่พี่น้องก็จะเห็นตอนหว่านข้าวนะครับผม มื้อเช้านี่ก็มาหว่านอยู่นี่นะครับพี่น้องผม ที่นี่เอารถไถเพิ่นมาปั่นให้ ใกล้สิแล้วแล้วครับผมนี่เหลืออยู่งานเดียวนี่แหละ ออกมาเบิ่งนำเพิ่นครับผมอากาศก็ร้อนร้อนเจ้าของก็บ่ค่อยสบายนำ เดี๋ยวเพิ่นแล้วก็จะเข้าไปพักผ่อนครับผม นี่ก็บรรยากาศพี่น้องเบิ่งกันหน่อยครับผมนี่เบิ่งแหน่โอ้ยเนาะ เพิ่นก็ร้อนโอ้สู้คักโชเฟอร์ก็ได้ เสียงก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยเสียงก็เสียเบิดแล้วล่ะมันเป็นไข้นะครับเป็นไข้เสียงก็จะเป็นแหบๆจักหน่อยนะครับ เสียงบ่ค่อยชัดเจนปานใดขออภัยเด้อครับผมสุผู้ทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ จับไข้อยู่ โอ้ยเป็นไข้เป็นหนาวพี่น้องเอ้ยงวดนี้รู้สึกว่าหนักพอสมควร ใกล้จะแล้วแล้วพี่น้องเบิ่งเนี่ยมาเบิ่งนกเอี้ยงดำ อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย มันแล่นนำก้นรถ หากินหยังบุพี่น้องหากินข้าว คืออิหยังบุนี่หากินพวก แมลงพวกหยังนี่ล่ะรถเพิ่นปั่นขึ้นมามันก็จะหากิน อ่าพู้นน่ะบินนำก้นรถป๊าดพี่น้องเบิ่งเนี่ย ป๊าดโธ่ นกเอี้ยงดำนกเอี้ยงดำเพิ่นมาหากินอาหารนำก้นรถ แดดก็บ่แดดปานใดดอกครับพี่น้องแต่มันอบอ้าวนะครับอากาศร้อนอบอ้าวมากเลย ฝนก็บ่ตกดอกครับพี่น้องช่วงนี้ พอดีเลยครับจังหวะฝนบ่ตกมาปั่นข้าว เอ่อมาหว่านข้าวปั่นนา ฝนตกมาก็เพิ่นเกิดพอดีครับผม รถไถนี่ก็สู้คักอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะวิถีชีวิตคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา โอ้ยลงทุนหลายเด้ครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาคุมื้อนี่บ่คือแต่กี้แต่ก่อนเดะ แต่กี้แต่ก่อนบ่ค่อยได้ลงทุนได้เฮ็ดเอาเอง ดำนะครับไถเอาใช้คนไถ เอาควายนะครับผมไถ ใช้คน ไถควายไถคนเดินตามนะครับผมมันก็จะบ่ใช้ทุนหลาย ดำก็ดำเอาเองทุกมื้อนี้บ่ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ยต้องใช้ทุนกันทั้งนั้น เนี่ยรถเพิ่นมาปั่นให้บ่แม่นถูกๆเด้อครับพี่น้องนี่ไร่หนึ่งก็หลายร้อยอยู่ หลายบาทอยู่ คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ใช้น้ำมันเนาะ เพิ่นก็ใช้ทุนบ่น้อยในแต่ละมื้อนี่ เติมน้ำมันแต่ละมื้อของเพิ่นก็ได้ เห็นใจเพิ่นคือกันนะครับผมลงทุนมื้อหนึ่งบ่น้อยคือกัน บ่ว่าเฮ็ดอิหยังพี่น้องเอ้ยลงทุนเบิดอะคุมื้อนี้ ถ้าบ่ลงทุนบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่เบิ่งนกป๊าดโธ่ นี่ล่ะของพ่อชาวอุบลสิแล้วแล้วครับพี่น้องบัด ไปทางพู้นก็เป็นนาของป้าลุงเพิ่น ทางฝั่งพู้นบ่ทันได้ปั่น เสร็จจากนี้เพิ่นก็จะไปปั่น แปลงติดกันพอดี เอ้ยเหลือแปลงสุดท้ายแล้ว สะดวกสบายครับพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคุมื้อนี้ใช้รถปั่นเอา แต่กี้โอ้ยแดดแดดจั่งซี้ดำนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินพี่น้องเอ้ยแต่กี้แดดแดดแต่เป็นสมัยเป็นเด็กน้อยพู้นโอ้ยต้องดำนาแดดร้อนทุกมื้อนี้ก็ถือว่าง่ายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันต้องใช้ทุนหลายเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้เออแต่ว่านกแหมเป็นสายเลยพู้นน่ะ <laughs> นกเอี้ยงดำนี่สิแล้วแล้วบัดนี้จะเสร็จแล้วชีวิตการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับพี่น้องโอ้ยเมื่อยล้าอยู่เดะสู้แดดสู้ฝนผลออกมาจักสิได้ส่ำใดดอกครับพี่น้องนะสู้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 อาการไข้เริ่มขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มมือสั่นอีกแล้วกินยาลงไปหน่อยหนึ่งก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งเริ่มไข้อีกแล้วสิได้กลับขึ้นไปบ้านพักผ่อนเด้อบัดนี้ให้เพิ่นแล้วนี่ก่อนเสียงแหบเสียงแห้งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยไข้งวดนี้รู้สึกว่าหนักพอสมควรอาการหนักพอสมควรนี่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้เถียงนาน้อยมีบอกว่าเพิ่นเอิ้นบอกว่าอิหยังนะพี่น้องหน่วยน้อยๆว่าขี้มดบ่บอกว่าสุกเต็มต้นอยู่เสร็จแล้วบัดนี้ไล่ขอบแล้วจะเสร็จแล้ว ให้เพิ่น ปั่นแล้วก็จะได้ขึ้นบ้านนะครับ พี่น้องไปพักผ่อนบ้านโอ้บ่ไหวแล้วพอเศร้าอุบลมื้อนี้ สองมื้อมาแล้วอาการบ่ ปกติเลยพี่น้องเอ้ยอาการรู้สึกว่าหนักพอสมควรอยู่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ลงคลิปไปพี่น้องมากดไลค์มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครับ ผมบ่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านทุกที่ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม เอาเพิ่นสิแล้วล่ะบัดนี้ ผมก็คงจะจบคลิปซ้ำนี่นะครับ พี่น้องผมอำลาพาจากพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนพ้อกันใหม่ครับ ผมคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีสุขุทุกคนครับผม สวัสดีครับ